คลิปนี้ยังอยู่ในสูตรตัดปิงปองสามกราฟนะฮะแต่วันนี้ผมจะเล่นผ่านมือถือครับเพื่อนครับโดยที่ใช้สินทรัพย์เป็นนี่ฮะเบนซ์ทะเลเหนือนะครับแล้วเราต้องตั้งค่าการจ่ายเงินครับให้มันสอดคล้องด้วยฮะตอนนี้เขาจ่ายที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ผมเป็น ยู วี ไอ พี นะครับและผมครับก็จะใช้สาย โอ ที จี ครับต่อแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เล่นผ่านเมาส์ครับเพื่อนครับซึ่งมันจะคล้ายกับ พี ซี เลยฮะอ่าแต่ว่าเล่นผ่าน mobile website ฮะค่อนข้างเสถียรนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูฮะว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมรอก่อนนะฮะอย่าลืมตั้งค่ากราฟเป็น สิบห้า วิด้วยนะฮะแล้วก็สัญญาด้วยครับจะได้เทรดทันนะครับอ่ะมาแล้วฮะปิงปองมาแล้วจัดก่อนเลยครับถ้ากราฟก่อนหน้าเป็นแดงเขียวแดงนะครับให้เราทายแดงทุกไม้ครับผมมีหกไม้ก็หกรอบเลยนะฮะอ่ะลองดูครับว่าเป็นยังไงครับไม้หนึ่งเป็นยังไงครับถ้าผิดก็ไปไม้สองครับอย่าลืมตั้งค่าด้วยนะฮะจำนวนเงินครับตามนี้เลยครับมีเวลาสิบห้าวิเนี่ยมีพอเวลากดอยู่นะฮะอ่ะลองดูครับได้ไหมไม่ได้ครับน่าจะไปไม้สามต่อฮะอ่ะซัดไม้สามต่อเลยครับ อ่ะลุ้นครับไม้สามไม่ได้ก็ไปไม้สี่ฮะตั้งค่ารอไว้เลยครับ ไม้สามเป็นยังไงฮะได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ่าเรียบร้อยครับหนึ่ง win แล้วนะฮะเดี๋ยวผมเล่นประมาณสักสาม win แล้วกันในวันนี้นะฮะอ่ารอ win ที่สองครับ อ่าลองดูครับว่าเป็นยังไงครับแดงเขียวแดงฮะทายแดงเลยนะครับเตรียมตัวครับเตรียมตัวฮะเตรียมตัวไม้หนึ่งของเราครับ ซัดเลยไหมฮะ อ่ะโอเคจัดไป ลุ้นครับเพื่อนครับเป็นยังไงฮะ อ่ะตั้งค่าไม้สองรอเลยครับเพื่อนครับอย่างที่บอกไปนะฮะสิบห้าวิมีเวลากดนะฮะถ้าใครไม่ทันก็สามสิบวิเลยก็ได้ฮะยังไม่ได้ฮะไปไม้สองต่อครับเพื่อนครับ อ่ะไม้สามตั้งค่ารอไปเลยครับ นี่นะฮะให้มันเริ่มราคากราฟเลยจะดีมากครับเพื่อนครับ มันก็จะค่อนข้างดีนะฮะอ่ะไม้สามต่อครับแหมนะฮะ โชว์ในคลิปนี้นี่ไปไม้ไกลๆเลยนะฮะอ่ะไม้สี่รอเลยฮะเป็นไงฮะไม้สี่รอดไหมครับรอดไหมครับรอดไหมครับยังครับยังครับอ่ะไปไม้สี่ต่อครับ อ่ะโอเคนะครับถ้าไม้สี่ไม่ได้ก็ไปไม้ห้าต่อครับไม้ห้าเนี่ยถ้าตามตารางการเดินเงินคือสองศูนย์เจ็ดศูนย์นะฮะอ่ะดูซิได้หรือเปล่าครับได้ไหมไม่ไม่ได้ครับต้องไปต่อฮะไม้ห้าครับเพื่อนครับสองศูนย์เจ็ดศูนย์ครับถ้าผิดก็ไปไม้หกนะฮะผมตั้งไว้หกไม้นะครับ ลุ้นครับเป็นยังไงฮะพอไหวนะพอไหวนะอ่าเรียบร้อยนะครับอ่ะกลับไปไม้หนึ่งใหม่นะครับอ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวรอดูฮะอ่าเขียวแดงเขียวครับทายเขียวเลยครับอ่าวินสุดท้ายแล้วนะฮะเขียวแดงเขียวนะฮะคราวนี้เราทายเขียวรัวๆครับเพื่อนครับ ถ้าผิดก็ไปไม้สองเหมือนเดิมฮะ ลองดูฮะไม้สองแล้วครับอ่ะ ผิดอีกไปไม้สามนะครับอ่ะเซตไม้สามรอเลยครับ รอบนี้ทายเขียวรัวๆนะฮะคอรัวๆได้ไหมได้ไหมได้ไหมอืมโอ้โหไม่ได้ครับซัดต่อครับ ไม้สามแล้วฮะอ่ะตั้งไม้สี่รอเลยครับลองดูซิว่าจะแตกหรือเปล่านะครับแม่นะฮะคลิปนี้นี่ทำยาวนะฮะหลายไม้เลยครับอ่ะไม่เป็นไรครับรอต่อฮะอ่ะผิดครับไปไม้ที่สี่ครับเพื่อนครับ สี่แล้วนะอ่ะไม้ห้ารอครับสองศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ อ่าลุ้นครับลุ้นครับจะไปไกลสุดไม้ไหนไม้ห้าอีกแล้วเพื่อนครับไม้ห้าอีกแล้วฮะอ่าลองดูครับผิดไปไม้หกนะฮะ น่าจะรอดนะรอบนี้น่าจะรอดนะครับ อ่าโอเคนะฮะน่าจะฟินฟินครับอ่าเรียบร้อยครับอ่าเพื่อนไปลองใช้กันนะสูตรนี้นะฮะแนะนำว่าใช้เป็นเชื้อลองทดสอบก่อนนะ